เฮ้ยไม่ได้ดิเอานี่เลยอย่าอย่างนี้โกงอ่ะต้องยืนยืนยืน ไม่เจอแล้วเนี่ย
สำหรับน้องๆที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆได้เลยครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพี่ไบค์และ
ค่ะ พี่ปิง
พี่ปิงนะครับวันนี้พี่ไบค์กับพี่ปิงจะมาทำ challenge นี่ตัว Jelly Bath นะฮะ
เจลลี่บีเจลลี่บัฟ
Jelly Bath Jelly Bath นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาทำ
บัฟนะ
challenge กันด้วยเราจะมาแข่งกันทำอะไรเอ่ยแข่งกันทำอะไร
ใช่ ก็ challenge แรกทำอะไรกันนะ หาของ
หาของ
หาตัว pony
ใช่หาตัว Pony Shopkins
ใช่
แต่ก่อนอื่นนะครับตัว Jelly Bath เนี่ยบอกเลยว่าเป็นของเล่นสุดฮิตจากอเมริกาและทำยังไงเรามาทำกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นนะครับอย่างแรกเราจะต้องมีสระก่อน
ใช่ ใช่ แล้วเราจะหาจากไหนอะ
อันนี้คือสระของเรา
โอ
เนี่ยก็คือเราจะลงไปอยู่ในนี้เลย
โอเค
ลงไป
ไม่สิกลางก่อนสิ
อ้าวเหรอ
อ่ะ
1 2 3 6โอ้
โอ้โห
โห
ยังใหญ่เลยอ่ะ
ยังใหญ่ใหญ่มากอะมาอย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องเติมน้ำลงไปก่อน
ไป
และตอนนี้นะครับเราก็เติมน้ำเสร็จแล้วนะครับนี่เอาล่ะเราจะมาใส่ตัว
โอ้ย เจลลี่บาฟ
Jelly Bath นะครับลงไปเลยนะครับ
สีสวยมากเลยอ่ะ
ใช่มา
ฉีกเลยเหรอ
ฉีกเลย
พี่ไบร์ทอธิบายหน่อยสิถ้าใส่แล้วมันจะเป็นยังไง
ใส่แล้วมันก็จะเกิดการพองขึ้นมานะเป็นเจลลี่เหมือนเป็นเยลลี่อยู่ในน้ำ
กลิ่นหอมอ่ะ
อุ้ยกลิ่นหอมมากคือมีกลิ่นเหมือนกลิ่นบลูเบอร์รี่อ่ะ
มันเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นหอมอ่ะ
ตอนนี้นะครับมันเริ่มพองแล้วนะครับน้องๆนี่เห็นไหม
ใช่
มันจะเป็น นี่จะเป็นแบบเยลลี่แบบนี้นะครับ นี่อุ้ย เนี่ยเป็นเยลลี่แบบนี้
และอันนี้นะครับพี่ไบค์จะใส่สลามบาฟสีม่วงลงไปด้วยนะครับน้องๆ
ใช่ ตัวสีฟ้ามันเข้มแล้วอ่ะ
ไหนดูซิ พอผสมกันหุ้ยเหมือนในนี้เลยน้องๆเหมือนแบบกาแล็กซี่อ่ะ น้องสวยมาก
กลิ่นมันเหมือนกันไหมสองอันหรือว่า
เหมือนไม่เหมือนนะอันนี้เหมือนกลิ่นสตรอเบอรี่ยังไงไม่รู้อะ หรือคิดไปเอง หุ้ยแต่เหมือนเราอยู่ในกาแล็กซี่เลย
นี่
นี่เราอยู่ในกาแล็กซี่ และ Jelly Bath เกมที่1ของเราในวันนี้นะครับเกมมีอยู่ว่าพี่ไบค์กับพี่ปิ๊งนะครับจะต้อง หา pony
แล้วก็
แล้วก็ช็อปกินแล้วก็ม้าโทคิโดกิอะไรก็ได้นะครับหาให้ได้มากที่สุดภายในระยะเวลา 30 วินาทีวันนี้เราจะเล่นกันทั้งหมด 3 เกมนะครับใน 3 เกมรวมกันใครได้คะแนนมากสุดก็จะเป็นผู้ชนะไปเลยสำหรับคนที่แพ้นะครับจะต้องดำลงไปอยู่ในสลามบาฟ
เย่ เย่ โอ้
5 วินาที
โอเค
<laughs> โอเคป่ะ
โอเค
โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยเท pony กัน
ลาวัน ไฟ
ทำไมเรายังไม่ได้
เฮ้ยทำไมไม่เจอเลย ฉันต้องไม่ได้ดำน้ำนี่แน่ ฉันต้องไม่ได้ดำน้ำนี่ หมดเวลา
เอ๊ะมันเหนียวอ่ะ
มานับคะแนนนะครับ พี่ใบได้1 2 3 4 5 6 7รอบแรกนะครับพี่ใบได้7คะแนนนะของพี่ปิ๊งโหยทำไมได้เยอะ
โอ้ไม่ต้องนับแล้วมั้งเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15รอบแรกพี่ปิ๊งทำไปได้ 15 คะแน
15 คะแน นเย้
นนะ แต่ยังมีอีก2รอบ <laughs> รอบหน้าพี่ใบไม่ออมมือให้หรอกนะมาเทลงไปเทกลับลงไป
เย่เย่ ตีด้วยให้มัน
ให้กระจายกระจาย
Round two. Fight!
เฮ้ยทำไมมันอยู่ทางนู้นหมดวะ
มันลื่นอ่ะหยิบยากมากอ่ะ
ไอ้มันหลุดอะมันลื่นมาก
เฮ้ยมันลื่นอ่ะ เอ้ย จักรจี
อ๋อขี้โกงอ่ะ
ใครขี้โกงอ่ะแพ้แล้วผ่าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นมันลอยขึ้นมา
เดี๋ยว มันอยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้
มานับรอบนี้นะครับว่ารอบนี้พี่ไบร์ทได้กี่คะแนน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับรวมกับคราวที่แล้วเป็น17คะแนน
17คะแนน
มาดูของพี่ปิงบ้างนะครับ
เมื่อกี้พี่ปิงได้15
นับ1 2
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
9
20
21 2บวกกับคราวที่แล้ว
กับ15
เป็น37คะแนนเมื่อกี้
พี่ปิงชนะไปนะ
เดี๋ยวยังอีกเกมหนึ่งยังคราวหน้าพี่จะต้องชนะแน่ๆ
เดี๋ยวมี3เกมฉันชนะไปแล้ว2อ่ะ
ฮะ ก็รวมไงหมายถึงเราต้องรวมคะแนนไงเมื่อกี้ได้37พี่ไบร์ทเมื่อกี้เบสรวมได้กี่คะแนน17คะแนนห่างกันแค่20คะแนนเท่านั้น
อ๋อ โอเค โอเคได้
มา
รอบต่อไปเดี๋ยวเทก่อน อ่ะคนให้ทั่ว อ่ะมันจะต้องเป็นของหนูอะทำไมทำนิสัยแบบนี้อ่ะพี่ปิ๊งโกงอ่ะเฮ้ยไม่ได้ดิเอานี่เลยอย่าอย่างนี้โกงอ่ะต้องยืนยืนยืนช้าหายช้าหายไอ้เจอแล้วเนี่ยอ่ะมันลื่นมากจ้ายืนยืนเลยยืน
Round 3 Fight!
โอ๊ย ทำไม อะไรวะ ห่างกันแค่20คะแนนพี่ไม่ยอมแพ้แน่ทำไมไม่เจอทำไมไม่เจอเลยไม่ใช่นะมันจุก รอบนี้พี่จะไม่ยอมแพ้เพื่อนน้องๆเลยใครดูสิ
ใครเชียร์พี่ปิงบ้างนะ
เออใครเชียร์ใครบ้างใครเชียร์ใครบ้าง ใครทีมพี่ไบค์เม้นเลยกด3
ไม่มีใครทีมพี่ไว้หรอก
เปียกเพราะว่าตัวเล็กอ่ะกินได้หมด
กินอะไรได้หมดล่ะ
ไอ้ อยู่ไหนเอ้ยมันจับไม่ได้อะมันลื่นมากเลย
เนี่ย
หมดแล้ว หมดแล้วเหรอ แต่เราได้เยอะคราวนี้เราจะต้องชนะแน่ๆเลยใครดูสิ
เมื่อกี้ปิง37ใช่ไหมอ่ะนับของปิงก่อนละกัน
ใช่ อ่ะ
37โอเคมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
7 8 9 10 11 12
12บวก
30เป็น42 37เป็นเท่าไหร่เป็น 49
37 49 เป็น49เมื่อกี้พี่17ใช่ไหม
ใช่
มานับของพี่ไบร์ทนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
21นะครับ เป็นเท่าไหร่วะ
21กับ17เอ้ย
38
38ว้าย
ใช่ปะ 38 กับ49แพ้
แพ้แล้ว
คืออันนี้เดี๋ยวต้องเดาลงไว้ใช่ไหม
ใช่เป็นเวลาเท่าไหร่นะ
5 วินาที
5วินาทีเพิ่มไหมเพิ่มไหม
ไม่เพิ่มสิ
เอาไม่เพิ่มเหรอ
กติกาไหนก็ต้องกติกานั้น
เอางี้ดีกว่าถ้ายิ่งฉุบแพ้ปิ๊งอะเพิ่มอีก5วิ
อ๋อได้ แต่ถ้าพี่ชนะถ้าพี่ไบร์ทชนะปิงต้องดำไปด้วย5วิ
อ่ะก็ได้
พร้อมไหม
ยังยิงยาวบอกยิง
1 2ชุบ
สามเป้าสามเป้าสามเป้า
อะไรที่ขี้โกงมากขี้โกงมากสามเป้าไอเพชรได้1 แต้ม1
สามเป้าสามเป้าพี่ใบได้ 1แต้มแล้ว
2เฮ้ย2แต้มพี่ปิงก็ต้องดำกับพี่ไบร์ทเป็นจำนวนระยะ5วิสรุป
ไม่น่าเล่นเลยไม่น่าเล่นเลย
สรุปเสมอกันเย้
เย้
พร้อมไหม
พร้อมก็ได้พี่10วิปิ๊งแค่5ไง
ไม่ใช่พี่ไบร์ทชนะ เพราะฉะนั้นต้อง5วิพร้อมกันมาพร้อมไหม
พร้อม
1 2 3
2 3
หลุด โอ๊ย มัน โอ๊ยแว่นหาย อะไรเนี่ย เฮ้ยกี้โกงอ่ะมันหลอกฉัน โอ้โห อะไรเนี่ย เรารู้สึกแบบว่าเซ็กซี่มากตอนนี้มันยืดแบบว่า
ยืด อย่างยืดอ่ะ
เห
พอเลย
มือนน้ำมูกอ่ะเหมือนแบบว่าเอาน้ำมูกแบบน้ำมูกเหมือนไอ้นี่เหมือนอะไรนะ อะไรนะราดหน้าเหมือนเอาราดหน้ามาราดตัวเลยนะครับจบไปแล้วนะครับกับ Jelly Bath Challenge แรกของเรานะครับยังมีอีกหนึ่ง
ใช่แล้ว
Challenge นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆนะครับอยากจะดูนะครับสามารถกด subscribe นะครับเพื่อดู
subscribe แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
ใช่เพื่อจะดูคลิปต่อไปอย่าลืมแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับยังไง ไปเจอกันใน challenge หน้าใครทีมพี่ปิ๊งเม้นเลยทีมแท็กทีมปิ๊งใครทีมพี่ไบค์แท็กเลยทีมพี่ไบค์แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้ว
ใช่ เย้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ๊ย